ตู้แขวนอยู่ข้างหน้านะครับ น่าจะ4x4นะครับผม 4x4 สวัสดีครับตา น่าจะ 4x4 นะครับ โอ้โห เสียงราดยา สวยนะครับสวย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้พา เพื่อนๆมาชมพี่น้องไปชมนะครับ เครื่องเสียงอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ วันนี้มาเปิดในงานบวชนะครับงานอุปสมบท ก็ วันนี้ทีมงานอะไรก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะมาสองคนนะฮะมาสองคน พี่ชายกับน้องชายนะครับ พี่ชายน้องชายนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อ้าวจะไปไหนอีกล่ะ โอ้โห สวัสดีนะครับเดี๋ยวสักครู่ จะได้พูดคุยกันนะครับ กำลังต่อนะครับ เดี๋ยวได้ฟังครับเสียงลอง
เย็นๆได้ฟังอยู่
เย็นๆได้ฟังอยู่นะ เจ้านี้นะครับพี่น้องนะสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน โต้อยู่ทางโน้นนะครับโต้อยู่ทางโน้น
ลืมเอาสายจูนคอร์สมา
ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ไม่ได้จูนหรอก
ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้ฟังได้ชม ก็ได้ก็เอาแล้วนะครับผม เอาเสียงกลางขึ้นนะครับ ท่านนี้คือน้องชายนะฮะน้องชาย งานนี้มาทั้งสองคนแล้วครับ มาทั้งพี่ชายและน้องชาย ว่าไงร้อนไหม ร้อนบอ <laughs> ร้อนร้อนก็ต้องสู้ไอ้หนุ่มเครื่องเสียงหนุ่มเครื่องไฟนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับได้ฟังกันนะ ให้ท่านอาจารย์ได้เตรียมความพร้อมก่อน
แต่ก็ต้องตัดสาย
คุยกันก่อน
อันนี้ก็ได้
จะดูทีมงานเช็คเสียงเช็คสายก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน รีวิวเครื่องเสียงก่อนเนี่ย มันมีอะไรบ้างอาจารย์
แนะนำเลยมี เป็น FA 3008
ช้าๆครับ
RMS ตัวนี้จะขับ Channel จะขับเบสนะครับ
เวท
Channel ละ2ดอก
ชนะละ2ดอก
ครับ
FA
ครับ FA ตัวนี้ครับ แล้วก็มี EV 8000 ครับเสียงกลาง
8,000 กลางนะครับผม
ข้างละ2ใบ
โอ้ข้างละ2ใบนะฮะ
ครับผมแล้วก็จะเป็น cross ดิจิตอล DB Mark ครับ
ครอดิจิตอลครับผม
แล้วก็จะมี ปลั๊กไฟปลั๊กโหลด
ปรับโหลด
3เฟส
3เฟส
ครับ วันนี้มี
เยอะๆเดียว
rack เดียวครับลง rack เดียว ลง rack เดียวนะครับ rack เดียวจบเลยครับ
จบเลย
แล้วก็มี mix เป็น mix auto 8ช่อง ครับผมนี่บ้านๆเรา
ต้องเปิดช่อง ไม่เป็นไรนะ <laughs> สวยงามมาก
แต่เสียงดี
ถึงจะเก่าเสียงดี
วันนี้ลงเป็นชุด
แล้วก็
4x4 นะครับ
4x4 เนาะ
ครับผม ก็ชุด 4x4 ชุดเล็กๆจะภาพไม่ให้เปิดดังครับ
4x4 เล็กๆชุดเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ <laughs> จัดให้ดังๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูตู้ก่อนนะ ไปเพื่อนๆไปชมตู้แล้วก็ เป็นของแบรนด์ไหนแล้ว ดอกอะไร
ตู้จะเป็น ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบหน้าตรง
เดโบเทอร์โบนะ
เป็นของแบรนด์ช่างหนุ่ยลำปลายมาศครับ
ไป นำไปมาด
เป็นตู้18 นิ้ว
8 นิ้ว
ครับ
ดอก18 นิ้ว
ครับผม
ดอก18 นิ้วนะครับ
ข้างในจะเป็นดอกของ PR Audio
PR Audio
เป็นดอกแม่เหล็ก2ก้อน
โอ้
1,200 บาท
โห
แม่เหล็ก2ก้อน
1,200 วัตต์
1,200 บาท
เป็นเหล็ก2 ก้อน
ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางจะเป็น15 นิ้วครับลง15 นิ้ววันนี้
5 นิ้ว
จะเป็นดอกของ P Audio
PR Audio เสียงกลาง
เสียงกลาง300 วัตต์แล้วก็แหลมของคอม50ครับผม
อันนี้กลางแหลม ประมาณ0
มีแค่นี้ครับชุด4x4ชุดเล็ก
ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ นี่เจ้าภาพก็ไม่ให้เปิดดัง
<laughs> เดี๋ยวสักครู่ได้ฟังเสียงนะครับ โอเคฮะ ดอก18นะครับเทอร์โบนะ4 ใบนะครับ แล้วก็เสียงกลาง15 นิ้ว4 ใบ ก็4x4นะครับ
ស្មា
สักครู่ได้ฟังครับ ได้ฟังเสียงนะครับผมกำลัง ปรับแต่งอยู่นะครับ กำลังจูนระบบ
ขอเสียงหน่อยเลย
มาฟังเสียงลองครับลองซาวนะ
เด็กมันได้ลวงอ่ะ เอ บ่มีตาหนุ่มมุยเด็กมันได้ลวงจัดกรอบคุยจ้วไอ้ยะไว้ปีไว้ใบ กรอบคุยจ้วไอ้ยะไว้ปีไว้ใบหากกันเมียนเจ้าปร เมียนเตียงเจ้าเสย เอ เมียนเตียงเจ้าปรกระหม่อมเมียนเตียงเจ้าไสอันนำเจ้าสายไตรตลกไตรอันหลวงผมเนตรโยนโยนเนยตลกไตรอันหลวงโก មួយឆ្នាំម្ដងបងប្អូនអើយចូលប្រសា អាឆា តាชอบจับไตรยายชอบจับกรบเอ ตาชอบจับไตร ยายชอบจับกรบอาไตรตูไตรทอมไอ้มองอันตุโอ้ยตาเอตรโยนโยนเอ้ยอันตุโอ้ยตา เฮ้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  អាយយបងប្អូនណាចង់រំក៏ជើញលើបាទ យ៉ា សក់មកត្រូវចាត់អូកនេះបងកាត់សក់អាយ៉ាមកត្រូវចាត់អូកនេះក្បាលទៅយំយេអូកនេះជាដេញត្រកាកែវអើយអូកនេះជាដេញអារឿងត្រេក្បាលធ្វើបានគេអារឿងត្រេក្បាលធ្វើបានគេអូកនេះជាដេញបើចង់ពីពីអូត្រកាកែវអើយបងទៅយ៉ាងណា ជាបានផឹកកឆបជីតែកូនប្រសាជាបានផឹកកឆបជីតែកូនប្រសាហាអាប្រុសម្នាក់ប្រសាគាត់ថា
ก็ ขอขอบคุณทีมงานได้ครับ
ทีมงาน ณัฐพลซาวครับผม
ณัฐพลซาว
ครับ NP ครับณัฐพลซาว
NP ณัฐพลซาว ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ ติดต่อครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทรก็จะเป็น 099
099
220
220
8751 ครับผม แล้วก็มี
8751
Facebook ด้วยครับ
เฟซบุ๊ก
Facebook ก็จะเป็นณัฐพลสายชมดีภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็เยี่ยมนะครับผม อันนี้ ชุดเล็กเนาะ
ครับผมชุดเล็กครับ <laughs> เจ้าภาพไม่ให้เปิดดัง
<laughs> จะพามาให้เปิดดังครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ
ครับผม
เครื่องเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ